สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับสกู๊ปสนุกสนุกแฝงสาระการอนุรักษ์พลังงานตามโครงการ Beat2010 กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันครับ จากการสำรวจและคำนวณค่ากรอบอาคารเดิมที่ประกอบด้วยผนังทึบและผนังโปร่งแสง ซึ่งเป็นกระจกแบบธรรมดาทำให้มีความร้อนส่งผ่านเข้าสู่อาคารได้มาก แถมส่วนหลังคาของอาคารนั้นก็ยังเป็นแบบดาดฟ้าพื้นคอนกรีตทำให้มีค่าการถ่ายเทความร้อนสูง ทางอาคารจึงได้ดำเนินการเปลี่ยนกระจกเป็นแบบกระจกประหยัดพลังงาน ซึ่งมีค่าถ่ายเทความร้อนต่ำ ช่วยลดความร้อนเข้าสู่อาคารได้ส่วนหนึ่งครับ ส่วนหลังคาด้านบนดาดฟ้านั้นก็ได้ฉีดพ่นฉนวนโฟมหนา 1 นิ้ว และเทคอนกรีตทับหน้าหนา 1 นิ้ว พร้อมติดตั้งท่อ PVC ระบายน้ำเพื่อช่วยลดความร้อนที่ส่งผ่านมาจากด้านบน ซึ่งช่วยลดภาระโหลดของระบบปรับอากาศของอาคารได้ดีทีเดียวครับ
ระบบต่างๆเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะคะก็น่าจะช่วยในเรื่องของการลดค่าไฟให้กับ ในส่วนของอาคารหลังนี้ได้ถึงที่เราคิดแล้วก็ ที่ปรึกษาของเราคิดเนี่ยก็น่าจะลดได้ถึง 17% นะคะซึ่งก็นับว่าเป็นงบประมาณค่อนข้างสูงต่อปีนะคะซึ่งอันนี้เราก็ต้องมีการประเมินผลต่อไป
ทั้งหมดนี้ช่วยอนุรักษ์พลังงานได้ถึง 140,000 กว่ากิโลวัตต์อาวต่อปี หรือคิดเป็นเงินประมาณ 500,000 กว่าบาทต่อปีทีเดียวครับ แหม อย่างนี้ต้องช่วยกันโหวตให้อาคารมหาธีระราชานุสรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันแล้วนะครับ Beat2010 การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ร่วมรายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลประหยัดด้านพลังงานโดย กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี